สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัส Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ทางช่อง YouTube ก็อันนี้เลยนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ดีนะครับ จะได้เตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องอะไรดีก็วันนี้วันหยุดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ ผมก็มีเวลาว่างนะครับมาทำคลิป ตอนนี้จะมาพิสูจน์กันว่าเหรียญ Error Coin ตัวเนี้ย คือเหรียญ Error Coin เนี่ยก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับ จากในกรมธนารักษ์นะครับ ผิดพลาดยังไง อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับต้องมาลองเราต้องมาหาข้อพิสูจน์กันด้วยตัวเองนะครับ ว่ามันผิดพลาดแล้วก็ผิดปกติจริงไหมนะครับ ว่าเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญตัวนี้ลักษณะพิเศษที่ผมได้มานะครับ ก็คือมีน้ำหนักที่ หนักกว่าเหรียญปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ความหนาก็จะหนากว่านะครับ ถ้าผมพูดแค่นี้ก็คงไม่มีใครเชื่อถือนะครับ ว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยมา ทดสอบกันนะครับ ดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดนี้มีความน่าเชื่อถือ หรือไม่นะครับ ก็เป็นแนวคิดเป็น วิธีการตรวจสอบกันของผมนะครับ ก็อาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่ก็คือ พยายามหาข้อพิสูจน์กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ที่ผมเตรียมมาก็มีเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ แล้วก็ อันนี้เวอร์เนียนะครับ เอาไว้วัดความหนานะครับดิจิตอล แล้วก็เหรียญ ตัวนี้นะครับ เหรียญ1บาทนะครับซีรีส์ใหม่ ตัวนี้ที่ผม เจอมานะครับ ที่ผมบอกว่า Error Coin มันเป็นปี 62 ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่นะครับ ผมมีอยู่ 5 เหรียญซื้อมาบ้างเจอมาบ้างนะครับ เจอมาเหรียญหนึ่งแล้วก็ซื้อมา 4 เหรียญนะครับ ซื้อมาในราคาเหรียญละ 100 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีลักษณะที่ตรงกับ ที่ผมจะนำเสนอก็ส่งมาขายได้นะครับ ตอนนี้คือตัวเหรียญตัวเนี้ยราคามันยัง ในกลุ่มซื้อขายอ่ะผมยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เป็นเหรียญทางเลือกแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆเจอก็ได้เก็บไว้นะครับ ถ้าตรงตามลักษณะนี้นะครับ แต่ว่า ถ้ามีผมรับซื้อตอนนี้อยู่เหรียญละ100นะครับ ถ้ามีก็ส่งมาดูกันได้นะครับ นี่นะครับ ราคา ในกลุ่มซื้อขายผมยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่มีราคากลางที่แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ผมตั้งขึ้นเอง รับซื้อเหรียญละ100นะครับ เหรียญ1บาท ปี 62 น้ำหนัก สูงกว่าเหรียญปกติ แล้วก็มีความหนากว่าปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ1บาทนะครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ยังอยู่ในถุงอยู่เลย ผมไปหาซื้อมานะครับ เป็นปี 62 เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาตัดแกะดูเลยว่าเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เนี่ย ออกจากกรมเนี่ยน้ำหนักจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้เหรียญของผมนะครับ ที่ผมบอกว่า Error Coin นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เป็น มาพิสูจน์กัน ตัดนะครับ นี่นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เป็นปี 62 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อน เหรียญที่ออกจากกรม แกะถุงกันเลยเนี่ย น้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับ นี่ น้ำหนัก จะอยู่ที่ 3.2 นะครับ ตัวนี้ คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ อันนี้เหรียญใหม่หมดนะครับ คาดเคลื่อนอาจจะเป็นเพราะตาชั่งนะครับ ก็บวกลบไม่น่าจะเกิน 0.05 นะครับ อันนี้ 0.03 29 อันนี้ก็ไม่เกิน 0.05 นะครับ ที่ผมบอก นี่ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญที่ผมตัดถุงมาเลยนะครับ เทียบน้ำหนักให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวแยกมาตรงนี้ก่อน นี่นะครับ ส่วนเหรียญตัวนี้ ที่ผมบอกว่า มันเป็น Error Coin นะครับ เพื่อนๆดูน้ำหนักนะครับ 3.62 3.64 3.64 นะครับ 3.66 3.58 เนี่ยนะครับ อันนี้ การตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ที่เราทำการทดสอบกันนะครับ น้ำหนักก็จะผิดกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจับกับเหรียญ ที่ไม่ผ่านการใช้งานที่แกะถุงมา เดี๋ยวเรามาดูความหนากันนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ ออกจากกลมนะครับ เหรียญปกตินะครับ 1.46 นะครับ 1.43 นะครับ เดี๋ยวมาดู Error Coin ที่ผมบอกกัน นี่นะครับ 1.67 นะครับ 1.69 1.69 นะครับ คือมันจะแตกต่างกันเลยนะครับ เพื่อนๆทั้งน้ำหนักแล้วก็ความหนานะครับ แต่คุณสมบัติที่เหมือนกันก็คือเหรียญบาทซีรีส์ใหม่คือ แม่เหล็กจะดูดติดนะครับ นี่นะครับ คุณสมบัติเดียวที่เหมือนกันนะครับ คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่เรามาดูความหนากัน นี่นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวนี้ อันนี้ที่ผมมานำเสนอก็คืออะไรอ่ะ คือมาแบ่งปันความรู้กันนะครับ คือในส่วนที่ผมรู้ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็เลยนำมาเผยแพร่ต่อให้กับเพื่อนๆได้รู้ด้วยไปด้วยกันนะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ กับเรื่องเหรียญตัวนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอาจจะยังไม่มีราคาสูงมากนักนะครับ อนาคตก็ยังไม่แน่นะครับ เพื่อนๆกับเหรียญตัวนี้นะครับ ต้องดูว่าโอกาสพบเจอมันมีเยอะมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าพบเจอกันเยอะแน่นอนราคาก็จะไม่สูง แต่ว่าถ้ามีพบเจอไม่เยอะจำนวนน้อย แล้วก็เป็นกระแสเป็นที่ยอมรับกันในกลุ่มซื้อขาย ผมว่าเหรียญตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะมีราคาสูงนะครับ อันนี้ผมมานำเสนอเพื่อเป็นทางเลือก เพื่อเป็นโอกาสในการหาของเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่าหาแต่เหรียญพศอย่างเดียว เหมือนเรารู้ตัวเนี้ยเราก็ได้ไปสังเกตกับเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับ ว่ามันมีอยู่แล้วก็มันมีข้อมูลที่ว่าน่าเชื่อถือได้นะครับ จากการพิสูจน์ของผม จากการชั่งน้ำหนัก อันนี้ 3.64 3.29 น้ำหนักห่างกันเยอะนะครับ แล้วส่วนความหนานะครับ 1.69 กับ 1.45 นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวนี้ซึ่งเราพิสูจน์ได้นะครับ ผมว่าถ้าเหรียญตัวนี้มีความนิยมกันอย่างต่อไปอ่ะ ก็คือยังไงอ่ะมันพิสูจน์ได้อะครับ มันพิสูจน์ได้ง่ายกว่าพวกเหรียญปั๊มไม่ติดหรือว่าเหรียญอะไรสักอย่างเนี่ย Error Coin ในลักษณะอื่นๆเนี่ยผมว่าตัวนี้คือมันพิสูจน์ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับ น่าสนใจนะครับ ถ้าเจอก็เก็บไว้นะครับ ราคาอาจจะยังไม่สูงนะครับ แต่ก็เก็บไว้ได้ครับ อันนี้ผมไม่ได้อ้างอิงราคาจากกลุ่มหรือจากอะไรนะครับ อันนี้อ้างอิงราคาจากตัวผมเอง ผมเป็นคนกำหนด ตัวนี้นะครับ ถ้ามีผมรับซื้อนะครับ เหรียญละ100 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ เหรียญละ100 บาท เดี๋ยวผมจะลองไปทำตลาดในกลุ่มซื้อขายดู ถ้าเกิดมีราคา ผมอาจจะมาตั้งรับซื้อในราคาที่สูงขึ้นก็ได้นะครับ แต่เนี่ยคือผมก็ซื้อมา4เหรียญเหรียญละ100นะครับเหรียญแรกอาจจะซื้อมา150เพราะว่าผมคิดว่าหายากแต่ว่าพอมีมาเรื่อยๆผมก็ปรับราคา ผมซื้อมาเหรียญละ100นะครับอันเนี้ยเจอเอง1เหรียญนะครับจากการสังเกตของผม นี่นะครับ ต้องรู้จักสังเกตนะครับนี่นะครับ น้ำไอความหนามันจะผิดกันเลยนะครับ และสิ่งที่ควรมีนะครับสำหรับนักสะสมหรือพ่อค้าก็แล้วแต่นะครับเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ เอาไว้ เทียบน้ำหนัก ของเหรียญนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญบาทอย่างเดียวนะครับเหรียญชนิดอื่นนะครับก็ อ้างอิงจากน้ำหนักเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานของกรมธนารักษ์ของเหรียญที่เขาผลิตมานะครับนี่นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับตัวนี้กับเหรียญ Error Coin นะครับชนิด1บาท จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือที่ผมเจอมาเนี่ย5เหรียญเนี่ยเป็นปี62หมดเลย นะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ เจอเองด้วยนะครับเป็นปี62หมดเลย แล้วอันนี้ผมก็เลยซื้อเหรียญปี62มานะครับมาทำ นี่นะครับ เป็นเหรียญซีรีส์ใหม่นะครับตัวนี้นะครับผลิตออกมาไม่กี่ปีเอง แต่ก็ผลิตจำนวนเยอะ นะครับทำให้เกิดโอกาสมีโอกาสผิดพลาดมาได้เป็นเหรียญตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูนะครับอาจจะ ไม่เข้มข้นเหมือนคลิปอื่นนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเป็นทางเลือก ให้เพื่อนๆได้ศึกษานักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ได้รู้ว่ามีเหรียญตัวนี้นะครับความรู้ที่ผมมีแล้วก็นำมาแบ่งปันนะครับอันนี้พิสูจน์ได้นะครับ Error Coin ตัวนี้พิสูจน์ได้ ตามที่ผมได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับก็ โอกาส ก็น่าจะเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางนะครับตัวนี้ในอนาคตนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับถ้ามีก็รับซื้อนะครับส่งรูปมาดูเอามาตรวจสอบกันหรือว่าถ้าใครเจอในปีอื่นๆ ที่ไม่ใช่62ก็ส่งรูปกัน มาดูได้นะครับถ้าใครจะขายมีเหรียญตัวนี้ ส่งรูปมาที่ Line ID 0954124443 นะครับ Line ของผมนะครับ นี่ช่อง YouTube อันนี้เป็นเพจนะครับผมมีเพจด้วย นะครับอันนี้รายการรับซื้อ ตัว บางส่วนนะครับ ก็ที่รับซื้ออื่นอีกก็มีทางช่อง YouTube นะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับน่าจะเป็นความรู้กับเพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ๆบ้างนะครับกับเหรียญ Error Coin ชนิดนี้นะครับ ประเภทนี้นะครับ ก็ลองดูครับเพราะว่าราคาเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตความนิยมจะเปลี่ยนไปในทางไหนนะครับ ถ้ามีโอกาสเจอเรารู้จักสังเกต อย่างน้อยเรารู้ข้อมูลแล้วเราดูคลิปนี้เรารู้ข้อมูลแล้ว เราก็ได้เก็บไว้นะครับเก็บเหรียญไว้ถ้าเจอรู้จักสังเกตนะครับ นี่นะครับ จากเหรียญ1บาทนะครับผมเพิ่มมูลค่าให้ผมรับซื้อเหรียญละ100นะครับอันนี้ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมไปทำตลาดได้มีราคา ผมจะมาประกาศราคารับซื้อใหม่นะครับที่จะสูงกว่าราคาเหรียญละ100บาทนะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับเจอก็ส่งกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับเหรียญ Error Coin ประเภทนี้นะครับนี่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ